สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะครับ แล้วก็เพื่อนๆชาว Facebook แล้วก็ Socialcam ด้วยอ้อแล้วก็สวัสดีลูกศิษย์ที่น่ารักของอาจารย์เป็ดทุกคนเลยนะครับผม วันนี้ก็กลับมาพบกับ Teacher Ped อีกแล้วนะครับ หรือว่าอาจารย์เป็ดนั่นเอง วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ จะมาย้ำถึงคูปองส่วนลดค่าเล่าเรียนมูลค่า 2,500 บาทนะครับสำหรับวิทยาลัยอาชีวศึกษาสันติราษฎร์ในพระอุปถัมภ์นะครับ หรือว่าซีป้าของเรานั่นเองสำหรับนักเรียนคนใดที่สนใจที่เรียนต่อในระดับสายอาชีพนะครับในระดับชั้นปวช และปวสนะครับ ทางวิทยาลัยของเรานะครับ เปิดสอนหลายแผนกมากมายนะครับ ให้พวกเรานะครับดูความถนัดของตัวเองแล้วก็มาสมัครเรียนได้เลยนะครับผม โอเคและอย่างที่อาจารย์บอกไว้แล้วนะครับว่าคูปองส่วนลดนี้นะครับหมดเขต 30 เมษายนนี้แล้วเหลือเวลาอีกแค่ 10 วันเท่านั้นเองเดี๋ยวอาจารย์จะเอาคูปองให้ดูว่ามันเป็นลักษณะยังไงนะครับ นี่หมดเขต 30 เมษายน พศ 2558 นะครับ ก็เหลือเวลาอีกแค่ 10 วันเท่านั้นเองสำหรับนักเรียนคนใดนะครับ ต้องรีบตัดสินใจเลยนะครับ ที่จะมาสมัครเรียนที่วิทยาลัยของเรานะครับผมที่จะใช้คูปองนี้ได้ แล้วก็เดี๋ยวติดต่อกับ Teacher Ped ได้เลย โอเค และสำหรับย้ำโปรโมชั่นพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือสำหรับลูกศิษย์ที่น่ารักของอาจารย์คนใดนะครับ ที่มีญาติพี่น้อง หรือว่าใครก็แล้วแต่ที่สนใจที่เรียนนะครับ ก็แนะนำมาได้แล้วก็ติดต่ออาจารย์มา อาจารย์มี gift voucher มูลค่า 1,000 บาท ให้พวกเราไปเลยเป็น gift voucher เงินสดเลยนะครับผมโอเคสำหรับนักเรียนคนใดที่รับไปแล้วก็ รู้แล้วใช่ไหมล่ะว่าได้กันจริงๆนะโอเค แล้วทีนี้นะครับสำหรับนักเรียนคนใดนะครับที่สมัครเรียนแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปวช ปีที่ 1 หรือว่าปวส ปีที่ 1 ก็แล้วแต่หรือว่าปีใดก็แล้วแต่นะครับ เดี๋ยวปี 1 นะครับ วันที่ 18 พฤษภาคมนี้นะครับ เจอกับความสนุกในรายวิชาภาษาอังกฤษกับอาจารย์อย่างแน่นอนนะครับผมโอเค แล้วก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็สงกรานต์ก็ผ่านไปแล้วนะครับผมก็ขอให้พวกเราดูแลตัวเองให้ดีนะครับ เตรียมพร้อมกับเปิดเทอมก็อย่าลืมทบทวนเนื้อหาด้วยนะครับ ก่อนเปิดเทอม เดี๋ยวจะลืมกันไปซะก่อนนะครับ ว่าปิดเทอมนานแล้วก็นู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้นะครับ โอเค ยังไงก็ ติดต่อกับ Teacher Ped ได้นะครับที่ Facebook นะครับ inbox มาได้เลยที่ Teacher ขีดวรรคแล้วก็ PED ส่วน Line ID นะครับ Teacher ขีดกลางแล้วก็ PED นะครับ Teacher ขีดกลางแล้วก็เป็ดนั่นเอง โอเคสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เดี๋ยวพบกับอาจารย์เป็ด ได้ใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันนะครับ